แชร์ สาม ทริค เอส ยี่สิบสอง Ultra ใช้ยังไงให้โปรภาพปัง ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง LDA Review ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ตัวเครื่องกันมาแล้วนะคะ มิล่าเนี่ยก็ได้ลองใช้มาสักพักแล้ว วันนี้เลยจะมาแชร์ทริคค่ะ ที่ทำให้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยดูโปรขึ้น โดยที่ไม่ต้องโหลดแอปแยกเลยทริคแรก ลบเงา ลบ reflect ได้โปรแบบไม่ต้องโหลดแอปแยก เป็นฟีเจอร์เด็ดของเขาเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่งรูปไม่เก่งใช่ไหม แต่อันนี้นะคะ กดไม่กี่ปุ่มเนี่ยก็ได้ภาพสวยตามที่เราชอบเลยอ่ะเดี๋ยวมิล่าจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวมิล่าจะเลือกรูปอาหารนะ มันจะมีเงาจากมือถือนะ มันจะไปกระทบกับอาหารอ่ะเราก็กดตรงนี้เลย แล้วก็กดจุดสามจุดตรงนี้ Object Eraser นะคะ ก็มิล่าก็เลือกอันนี้เลย Shadow นี่เขาก็จะ analyzing ให้อ่ะหายไปแล้วนะคะ เงาดำๆตรงนี้ ภาพอาหารก็คือพร้อมโพสต์ลงได้เลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยอ่ะเดี๋ยวลองอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปน้องทีมงานนะคะ น่ารักขนาดนี้มาไปที่เดิมเลย นี่เราก็กด erase reflection นะคะ ปึ๊บตรงเนี้ยกี้สังเกตทันไหมคะว่าเป็นเส้นสะท้อนตรงเนี้ยแต่ว่าพอกดปุ๊บก็คือหายไปเลยแล้วข้อดีของเขานะคะคือ เอ ไอ เนี่ยเขาจะประมวลผลของภาพใช่ไหมทำให้รู้ว่าไหนคือคนหรือว่าไหนคือแบบพื้นหลังหรือว่าสิ่งของ หรือว่าอีกอันนึงนะคะ คือเราสามารถใช้ปากกาได้ ไปที่ ปึ๊บอ่ะก็ไปที่จุดสามจุดแล้วก็กด eraser เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็อ่ะเลือกที่น้องคนนี้นะคะ แล้วก็ erase ออกไปเลยภาพนี้ก็คือเหลือแค่มิล่าคนเดียวเลยอ่ะแต่ก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะ ถ้าสมมติเราถ่ายรูปอาหารแล้วจานเนี่ยมันเป็นสีดำอ่ะอ่ะคือมิล่าเนี่ยจะ erase shadow ออกเนี่ยแล้วทุกคนดูนะ นี่มันเป็นด่างๆขึ้นไปที่จานแบบนี้เลย ก็คือมันคงไม่เหมาะกับพื้นหลังของอาหารสีเข้มๆสีมืดๆอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็นสีแบบสว่างอะไรอย่างนี้น่าจะโอเคกว่า เพราะงั้นนะคะ เราควรที่จะเลือกวัตถุกับพื้นหลังเนี่ยให้มันมีความตัดกัน เพราะดูจากภาพเมื่อกี้ที่เป็นสเต็กอะคือมันตัดกันแบบชัดเจนเลย มันเลยไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะ ยังไงทุกคนก็จัดองค์ประกอบให้ดีๆนะ สอง Control กล้องด้วยปากกาไม่ต้องซื้อรีโมทแล้วและตอนนี้นะคะ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยเขามี S Pen แล้วนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเขาเนี่ยไม่มีโน้ตแล้ว เขาก็เลยยกข้อดีของ S Pen เนี่ยมาอยู่ใน เอส ยี่สิบสอง Ultra ค่ะ น่าจะมีหลายๆคนนะคะที่ชอบไปพกขาตั้งกล้อง และควรที่แบบถ่ายรูปตัวเองคนเดียววางไว้แบบสวยๆ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่าเรามี S Pen ที่สามารถถ่ายรูปได้ แต่ว่าไม่ได้มีดีแค่ถ่ายรูปนะ ยังควบคุมได้อีกหลายอย่างเลยค่ะเดี๋ยวมิล่าจะถ่ายให้ดูนะคะ ง่ายๆเลยก็คือกดที่ปุ่มนี้อ่ะ คือเราก็จัดท่าตามที่เราคิดว่าตัวเองสวยแล้วก็ค่อยกดถ่ายได้เลยก็ นี่อ่ะซ่อมปากกาเราแบบถ่ายเหมือนมีคนมาถ่ายรูปให้เราอ่ะ นี่สลับกล้องนะคะ กดที่ปุ่มเนี่ยสองครั้งอย่างนี้ตึ๊บตึ๊บ อ่าก็จะเปลี่ยนกล้องแล้วเป็นกล้องหลังแทนนะคะ กลับมาที่กล้องหน้าก็กด ตึ๊บตึ๊บอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาแล้วนะคะ ต่อไปเป็น adjuster นะคะ คือเราเนี่ยกดปุ่มค้างใช่ไหมไม่ว่าเราจะแบบปัดขึ้นปัดลงเนี่ย คือมันจะเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหน้ากล้องหลังอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู อ่ะเนี่ย หรือว่าแบบปุ๊บ อ่ะมันก็กลับมาแล้ว หรือว่ามุมนี้นะคะ สวยอยากจะเปลี่ยนโหมดไปถ่ายวิดีโอ ก็คือแค่ปัดซ้ายปัดขวาเลยอย่างเงี้ย อ่ะนี่ไงแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มิล่าชอบมากๆเลยเนี่ย คือเวลาเราหมุนอะมันจะ zoom in zoom out เดี๋ยวทำให้ดูนะ เหมือนเล่นไม้กายสิทธิ์มันแบบ นี่กล้องหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะนี่ปุ๊บ นี่ สนุกเลย นอกจากนี้นะคะเราสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะ เดี๋ยวมิล่าจะถ่ายรูปแล้วจะพูดคำว่า capture ให้ดูนะ capture อ่า เท่ไหมแบบว่าเราพูดแล้วเขาก็ถ่ายให้เราเลย หรือว่าจะใช้คำว่า cheese อย่างนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ต้องพูดเสียงดังฟังชัดแล้วก็อาจจะมีเรื่องสำเนียงด้วยนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถ่ายไม่ติดนะ capture เห็นว่ามันไม่ติด <laughs> ชีส ก็ <laughs> มันติดคำว่าชีสชีสอะมันมันมันใกล้เคียงแต่ capture อย่างเงี้ยไม่ติด แล้ว S Pen นะคะยังทำอะไรได้อีกเยอะเลย ถ้าใครอยากให้มิล่ามาแชร์ทริคเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ทริคที่ สาม เริ่มเป็น content creator ได้ ตัดต่อคลิปสั้นจบในเครื่อง พวก influ TikToker หรือ Instagrammer นะคะ บางทีก็ถ่ายคลิปสั้นลงใช่ไหม แต่อันนี้นะคะไม่ต้องไปโหลดพวกแอปนั่นนู่นนี่แยกเลย เพราะว่าเวลาโหลดทีเราต้องไปเรียนรู้ใหม่ใช่ไหมอันนี้คือเราสามารถแบบตัดคลิป หรือว่าใส่ transition สวยๆ ใส่เพลงก็คือโพสต์ได้เลย ก่อนอื่นเลยเราก็เลือกคลิปที่เราจะใช้นะ เสร็จแล้วเราก็กด edit นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ create movie แล้วเราก็เลือกคลิปที่เราจะเอามาใส่ในคลิปนี้เพิ่มนะ แล้วก็อ่ะเสร็จแล้วเราก็กด done นะคะ นี่มันก็มาแล้ว เราก็ขยับคลิปได้ให้มันอันนี้มาอยู่ข้างหน้า อันนี้ไปอยู่ข้างหลังอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เลือก transition ได้ด้วย บางทีเนี่ยคือนิ้วเรามันบังใช่ไหม เราก็ใช้แบบว่า S pen ก็ได้ มันก็จะแบบอ่ะง่ายขึ้น เลือกแบบเป็นแบบ แบบนี้ หรือว่าจะใส่ text ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน นี่ กดตรงนี้แล้วเราก็ แล้วถ้าเป็นมิล่านะคะ ก็จะเอาคลิปเนี่ยมาชนชนกันพร้อมใส่รูปนิดหน่อย แล้วก็อาจจะแบบไปลง TikTok ใส่เพลงฮิตๆที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ค่ะ ก็คือทำได้ง่ายมากเลย ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เริ่มต้นจริงๆนะ แต่ถ้าใครเนี่ยจริงจังเลยอยากแบบใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็แนะนำให้ไปโหลดแอปแยกนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนทริคที่มีร่ามาแชร์ในวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปทำตามกันดูนะคะเราซื้อมือถือมาตั้งแพงเนอะก็ต้องใช้ให้มันคุ้มเนอะเพราะว่าเขามีลูกเล่นอะไรให้เราเนี่ยมาเยอะมากๆเลยและถ้าใครนะคะอยากดูทริคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้นะคะลองให้ดูอยากรู้ถามมานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูอยากรู้ถามมาและดารีวิวค่ะ บ๊ายบาย โอเค <laughs> ลองดูนะคะ มันซูมได้จริงๆนะทุกคนนี่ นี่